สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
จ้า พิกัดเสื้อกระบอกซาร่าจ้า
เสื้อซื้อมาพักหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้เขาเซลล์ไปแล้วมั้ง
ใช่หรอ
ไม่มีแล้วมั้ง คิวไม่ไม่มีขนมให้เรากินแล้วมั้ง
จริง
น้ำหญิงหมดแล้วปิดหมดแล้ว
ๆมีในท็อปนู่นน่ะ
ชื่อปุ่มบอกเข้าไม่ได้เพราะว่าภักดีต่อโลตัส
ใช่ คิวค่ะใช่ ฉันบอกว่าเขาไม่ได้มันภักดีกับโลตัสนะโลตัสเป็นผู้มีผู้มีพระคุณ
ก็โลตัสไม่อยู่ในนี้อ่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราภักดีเราต้องเดินไปตรงนู้น <laughs> ไม่อยู่ข้าง
เออโลตัสอยู่ข้างๆ
เราต้องภักดีป้าเขาให้เงินเราอะ
แล้วก็เราเดินไปโลตัส
ไม่ต้องไม่ต้องไป
ๆไม่ต้องขนาดนั้น
สภาพ
ผอมลงเยอะเลย
นี่ไงเสือเห็นปะ
เสือเข้าถ้ำไปแล้วค่ะ
เสือเขายังไม่ติดเลย
พิกัดแฟนกบ จบ
เขาปิดไหมหญิง
ปิดแล้ว
หุ่น ทำคอนเทนต์
เปิด
กระเป๋าใบนี้น่าจะใบโปรดกบใช้บ่อยมาก ก็ตั้งแต่ซื้อมาวันแรกแล้ววันที่สองใช้เลยก็ยังไม่เลิกใช้เลยจะครบเดือนละ
ก็ดี
ใช้ทุกวัน
เออ ไม่เปลี่ยนอีกเลย
อุ้ยอยากกินเปียกปูนอ่ะ
จริงๆใช่ที่เขาหาซื้อยากๆอ่ะโซเอา เขาบอกว่าเกิดมาต้องได้กินนะ
ใช่ยังมีดูชอบที่สุด เหลิมสี
หอมมากฝันมาตามและไหนอ่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละอยู่ใกล้เท แหม
นี่กูออกมาเป็นเพื่อนมึงแล้วกูก็กลับได้เลยสิ
เนี่ยเราปิดไมโครโฟนอยู่ใช่ไหม
ใช่คนมันได้ยิน
วะ
อะไรแล้ววันนั้นที่ฉันได้ผมมันปิดปะ
ปิดบางครั้งก็ปิดบางครั้งก็ไม่ปิดหนูก็เลยเช็คตลอดว่าได้ยินปะได้ยินปะ
เราถ้าเกิดมีบางคนที่มันชอบสารแหน่แล้วบอกว่าไม่ได้ยินค่ะแต่ว่าได้ยิน
ฉันแต่ฉันก็ไม่เชื่อดีฉันจะเอาอีกเครื่องหนึ่งเข้ามาฟัง เพราะว่าไม่เคยมีครั้งหนึ่งหนูปิดเสียงแต่เขาบอกว่าพี่คิวยังได้ยินอยู่นะคะ
ปิดแล้วปะ
เข้าตรงนี้อ๋อ อ๋อเขาปิดแล้ว ข้างๆมีน้ำส้ม
เขาปิดหมดแล้ว
ก็บอกแล้วให้กินมะม่วง
มะม่วงอะไรวะ
มะม่วงในกระเป๋า
หมดแล้ว
ไปแล้ว คิวจอดรถไหนอะ
ตลอดข้างหน้าเลย
ใครเมตตา ใครใครพอจะเมตตา
อุ้ยมีบูสด้วยนะ
ใครพอจะเมตตาแบบตักไอติมให้ฉันกินสักก้อนได้ไหม
ก็ฉันบอกให้กินมะม่วงในกระเป๋า
ไม่มีแล้ว
พนักงานเขากลับบ้านไปหาลูกหาเมีย
บายกินมะม่วงไม่กินแล้ว
ข้างหน้านะ
ที่ที่
หน้าไหน
อะไรอ่ะ
ข้างหน้าที่ที่บุกไปจอด
จอดรถน่ะ
ข้างหน้า
มันก็ข้างหน้าเหมือน
หน้าเหรอ
เอานะก็เดินไปดิ
กัน นั่งข้างปะ
ไม่เอาไม่กินแล้ว
มีตกเม็ด
หมด feel ให้หญิงกิน
มีตกเม็ด
กูไม่กินมะม่วงสุก
อ่ะมันอร่อยพี่บุ๋มก็ไม่กิน
ไม่เอา ไม่ต้องกินเปลือง
หรือแสดงว่าพี่บุ๋มกินปลอมปะ ไม่กินปลอม
ฉันไม่ค่อยชอบแบบแปรรูป
อ๋อ
หญิงอยากพัก
พี่บุ๋มไม่ได้ตั้งใจ นึกว่าสะดุดไม่
แล้วชอบ
เพราะฉันกินมะม่วงจบแสบเพดาน
เท้า
ก็เมื่อกี้ลองถามเสือเผื่อเขาไม่ปิดก็ได้กินแล้วเนี่ย
ปาก ฉันกินมะม่วงจนแสบเพดานปาก
มันกัดลิ้นด้วยเหรอ
ไม่รู้ ไปห้างเลยครับอีทฟิล
อร่อยไม่ไหว ปวดฉี่อ่ะฉี่ที่บ้านหรือฉี่ที่นี่เลยดิ
ที่บ้าน
ปวดฉี่มากนะ
เผื่อมีกล้องแอบดูมิเราในในอะไร ถ้าเราเป็นดาราเราต้องไม่เข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะ
คนเพี้ยนเพียน
นี่กฎข้อแรกของซูเปอร์สตาร์ เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีใครตั้งกล้องไว้ที่ปลายเท้าเราหรือเปล่า
ฉันไม่ได้กินเยอะอย่างนี้มาหลายวันมากแล้ว
ต่อให้เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเราก็ต้องทำ
ไม่ได้ช่วงนี้เป็น ไม่ work กินน้ำน้อยไป
ปาปารัสซี <coughs> อีทวิวยังไม่ปิดหรอเนี่ยก็ตามสภาพ ก็ปิดอยู่นะ ก็เป็นนิ้วไปแล้วสิคะ
อยากให้ เขายังเขียนว่าป้ายว่าเปิดอยู่เลยนะ
ไหนอะ ปิดไฟตู้ไอติมแล้วค่ะ ดาราไม่รี่ไม่เลี้ยวไม่เลอไม่ตดค่ะ ยังไปเทไหมไปค่ะไม่ไปเพื่อนจะด่าเนาะ เดี๋ยวนี้เขาจะใส่ยีนใส่อะไรเขาให้เข้ากระเป๋าใบนี้เข้าใจปะ เขาซื้อมาแสนสองต้องให้คุ้ม นะแล้วเขาซื้อ
ขายห้าหมื่นได้แล้วเนี่ย
จริงๆมาซื้อต่อห้าหมื่น
จริงเหรอ
จริง
เอามาดิ
อุ้ย ใช้นางใช้คุ้มแล้ว สี่หมื่นได้ไหมขอต่อกันเอง
หกหมื่น
เมื่อกี้
ทำไมมันราคามันขึ้นเร็วจังอะ พิกัดกางเกงกบ คืออะไรอะ
ประตูน้ำ
ประตูน้ำค่ะพร้อมทองหรือเปล่า ไม่ใช่โค้กไม่ได้จ้าง
ร้านถูกกว่านั้นอีก
ตอนที่สมัยเราเคยเอาพรอมทองมาขายตอน
ได้ไหมอะคิว
โอ๊ยไม่ไปฉีดที่บ้าน
คิวกลับไปก่อนเลย
วันนี้ทำไมพี่บุ๋มไปทำสีผม
ลองมันสบายใจ
อ่ะเร็วๆเร็วๆ ไปกินเต่าบินเออ ไปกินเต่าบินดิ บุ๋มกินเต่าบินบุ๋ม บุ๋มกินเต่าบินดิ
นี่ไงพี่หมู
พี่บุ๋มกินเต่า
เขาขายขนมนี่
เออเร็วๆ
ออกเป็นขวด
พี่บุ๋มก็กินเต่าบินดิ เออเออ เมื่อไหร่เต่าบินจะจ้างพี่บุ๋มมา
จุกจิก
หวานจุบ กดอะไรนมปั่น
รับพร้อมรับ เอาปะ
ไม่
ท็อปปิ้งภูเขาไฟคืออะไร
ก็ใส่โอริโอไง
จ่ายด้วยอะไรดีอะ
พร้อมเพย์ไง
เงินสด
กดจริงด้วยแปลว่าอยากกินกอบอกินสะบัด เขาชมว่าผอมหน่อยกินใหญ่เลย
มันหิวอ่ะ ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลยนะ
อะ
ทำไมไม่หลับเลย
รอพี่พีทปล่อย iPhone เห็นพี่พีทเหมือนจะติดใจซัมซุง
เขาไม่ปล่อยหรอกค่ะ เขาหลอกทุกคนไปงั้นแหละพี่พีทอะ
จริง แต่เขาจะเอาฟลิปไปขายให้ลูกน้องเขาถูกๆนะ
เหรอ
เขาบอก ซึ่งขายให้หนูดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าแม่หนูก็จำเป็นเหมือนกัน บอกให้หน่อยดิ หนูจะได้ไม่เปลี่ยน iPhone เลยปีนี้
เสร็จแล้วเหรอ
เพราะเฮ้ยถอดเบอร์ฉันไม่ได้หรอเธอไม่เธอไม่ค่อยสะสมมาก
เออใช่ไหม
มันมีวันหมดอายุนะคะเดือนนึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่บุ๋ม
ดูเพิ่งมีแต้มเดียวด้วยซ้ำจะให้ฉันหนึ่งกระดอง แล้วกว่าจะกินอีกทีหนึ่งกระดองหมดไปแล้ว เปลืองที่จะกดเบอร์ฉัน
เอ้าก็มาซื้อดิ
ฉันกินครบสามสิบแล้วค่ะตอนนี้ฉันมีฟรีหนึ่งกระดองค่ะ ตอนนี้ฉันได้ฟรีหนึ่งกระดองอยู่สะสมไว้
ฉันก็สะสมเหมือนกันหนึ่งกระดอง รับค่าเช่าสบายสบาย
พี่พีทล่ะ
ก็ตัวตู้ไปวางแล้วเราจะได้ค่าเช่า
ใช่ พี่พีทรับงานรีวิวแล้วหรอรีวิวซัมซุงซัม ถามพี่บุ๋มเลยค่ะ
มาเถอะ
อีกสี่สิบเจ็ดวิค่ะเขากำลังเติมนมอยู่
เขากำลังปัก โบกอยู่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ ทุกคนเดี๋ยวเราจะแยกกันแล้วนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เต่าบินเมื่อไหร่จะเข้าพี่บุ๋มมา
อ้าวกดทับอ่ะแย่สงสารเลย กดหลอดมาเกินนะ
พี่บุ๋มกดหลอดมาเกินค่ะทุกคน เป็นตัวอย่างที่ไม่น่ารัก
คนทำของใส่อะไรก็ไม่รู้
ส่งกบขึ้นรถก่อน ไปส่งพี่บุ๋มให้พี่บุ๋มไลฟ์บนรถสิ
ไม่ต้องเอาต้องเอานี่ของฉันกลับมาด้วย
เออว่ะ เขาทวงละเพราะว่าแบงค์ ขอบพระคุณค่ะ
เอาไปร้านเฮาไหม
มีพกมาค่ะ พกติดตัวตลอดค่ะตอนนี้ มันชื่นใจอ่ะ
ยกแก้วตรงๆไม่ต้องยกแก้ว
ไม่เพราะช่วงนี้ปวดหัวบ่อยตั้ง
จะยกมาทำไมมีอะไร
ตั้งแต่
เพราะถ้าเกิดเราขีดขีดสายตามันจะแสบมาก
แสบสิ
เป็น
ตั้งแต่ทำนางร้ายไทยแลนด์อ่ะปวดหัวกันมากนะ
เป็นแบบอุปกรณ์การเรียน
เป็นรายการที่เครียดสะบัด
ไม่น่าเลย
ฉันกลายเป็นคนปวดหัวเลยอ่ะ
ไม่เข้าใจฉันอยากกิน
เพราะว่าฉันก็จริงจังเหมือนกันเข้าใจปะ
หวานกุ๊บหวานจุ๊บจิ๊บ
ไม่มีไม่ไหวเลย
แล้วหวาน มีแต่ความมัน เหมือนนมนมเด็กทารกอะ
แต่ว่ามันไม่นี่อยู่แล้วป่ะที่นี่มันก็หวานน้อยนี่ถ้าเกิดหวานน้อยอะ
เออ กบผอมลงกี่โล
ยกเว้นที่โอโอริโอ
จากเอวยี่สิบเก้าอ่ะ ตอนนี้ยี่สิบเจ็ด ก็ลงมาสองนิ้วอยู่นะ แต่ไปวัดรอบนี้อาจจะสามสิบละ ดูดูเอวลอย ก็จากเอวยี่สิบเก้าอ่ะ วันนั้นวัดยี่สิบเจ็ดอ่ะ ทำไงผอมคะ กินวันละมื้อ
กินเวลา เที่ยว
เขาบอกให้คนแก้วก่อนค่ะ นี่ไลฟ์มาราธอนมากเลยนะเนี่ย สามชั่วโมงสี่สิบ จริงๆตั้งแต่ขึ้นหน้า
ตอนนี้หน้ากำลังจะไหลเยิ้มแล้ว
แล้วก็จะไป ตั้งแต่เริ่มแต่งหน้าตอนห้าโมง แล้วก็ออกจากบ้านไปเจออีหญิง
อุ้ย
แล้วก็ตะโกนเรียกมันขึ้นรถ
ไหนรถคิว
วิหอมอะไรอ่ะ
อืมกินเหมือนน้ำเต้าหู้เลยอ่ะ
ใช่กินเหมือนน้ำเต้าหู้เลยอ่ะ นู่นไงรถหนูอยู่นู่น
หอมอ่ะ
ไหนรถพี่
นั่นรถฉันอยู่ริมสุด
ก็เลยไป
ไปเลย
บายพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ว่า
เซ็นทรัลลาดใช่ไหมสรุป
รอพ่อมารับกลับบ้าน
เหมือนรอพ่อมารับกลับบ้าน